สวัสดีครับ เพื่อนๆมิตรรักแฟนชม หัวใจมีตีน Ontheway นำเพื่อนๆมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกครับ นครนายกเป็นจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายครับ ทั้งน้ำตกภูเขาแล้วก็เขื่อนนะครับ และยังมีวัดสวยๆอีกมากมายนะครับ ในคลิปนี้หัวใจมีตีน Ontheway จะมาแนะนำ 6 วัดสวยนครนายก ให้เพื่อนๆสายบุญได้รู้จักแล้วก็วางแผนเที่ยวแบบ one day trip ไปกลับก็ยังได้เลยนะครับ มีวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับเพื่อนๆ วัดที่ 1 ครับ วัด จุฬาภรณ์วนาราม วัดแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นในวโรกาส สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนั้นทรงพระชนมายุครบ 50 พรรษาครับ สร้างขึ้นในปี 2550 และได้พระราชทานนามวัดนี้ว่าวัด จุฬาภรณ์วนารามครับ ด้านหน้าอุโบสถวัดแห่งนี้ครับ มีพระพุทธรูปพระไพลีพินาศและทางเข้าครับ โดดเด่นด้วยอุโมงค์ป่าไผ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นแลนด์มาร์คของวัดแห่งนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดแห่งนี้จะถ่ายรูปสไตล์ญี่ปุ่น นะครับ ได้ไหว้พระไพลีพินาศแล้วก็ได้รูป feel ญี่ปุ่นกลับไปอีกด้วยครับ วัดที่ 2 ครับ เรายังอยู่ที่อำเภอบ้านนาครับ วัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดเลขะธรรมกิจนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาครับ วัดแห่งนี้นั้นมีความเก่าแก่คลาสสิกครับ มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างเมื่อ ปลายกรุงศรีอยุธยาครับ มีโบสถ์เก่าแก่อายุมากกว่า100 ปี ที่เหลือเพียงแค่ผนังบางส่วนและซุ้มประตู เท่านั้นนะครับเนี่ยครับซุ้มประตูนั้นโอบล้อมด้วยรากของต้นโพครับ เขาบอกว่าถ้าเราอธิษฐานแล้วเอามือไปแตะตรงซุ้มประตูครับ อธิษฐานเกี่ยวกับ เรื่องขอให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องการงานนั้นจะประสบผลสำเร็จดีนักแลครับ อุโบสถเก่านั้นเหลือแค่ทางเข้าแล้วก็ผนังบางส่วนครับ ที่ถูกปกคลุมด้วยรากโพครับทำให้ยังหลงเหลือร่องรอยของสถาปัตยกรรม และก็เป็นภาพที่สวยงามแปลกตานะครับ ดูมีมนต์ขลัง แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะครับเพื่อนๆฮะนี่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นได้อย่างงดงาม บริเวณโบสถ์แห่งนี้ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปเอาไว้ให้ได้กราบไหว้กันด้วยนะครับ นี่ครับคือทางเข้านะครับ เดินเข้ามาจากตรงนี้ครับ และนี่คือวัดที่2ที่หัวใจมีตีน Ontheway พาเพื่อนๆเที่ยวในวันนี้ครับ มีความร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับเสียงนกร้องขับกล่อมบรรเลงอยู่ตลอดเวลานี่คือต้นโพ ที่ แผ่รากแผ่ ร่มนะครับให้ มีความร่มเย็นปกคลุมวัดแห่งนี้ไว้ครับ ด้านบนอุโบสถนั้นก็มีพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามมากๆนะครับ แล้วก็มีภาพวาดฝาผนัง เล่าถึงประวัติของพระพุทธเจ้าได้อย่างน่าสนใจสวยงามครับ เราไปต่อกันที่วัดที่3ครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม วัดที่3ครับเริ่มต้นด้วยเสียงนกครับวัดแห่งนี้เป็นวัดร้างครับตั้งอยู่ที่ตำบลพรหมณี อำเภอเมืองนครนายกนะครับอยู่ริมถนนหมายเลข33ถนนสุวรรณสอนนะครับ วัดแห่งนี้นั้นชื่อว่าวัดป่ากระทุ่มครับ เป็นวัดที่มีโบสถ์เก่าแก่กว่า200ปีเหมือนวัดเลขะธรรมกิจเลยนะครับ มีเอกลักษณ์จะอยู่ตรงที่รากของต้นโพเลื้อยไปรอบๆตัวโบสถ์นะครับและยึดเกาะไว้ไม่ให้โบสถ์พังทลายลงมา ที่วัดป่ากระทุ่มแห่งนี้ครับหลงเหลือไว้แค่อุโบสถหลังเก่า ที่มีต้นโพล้อมรอบอยู่นะครับตั้งอยู่กลางทุ่งนา ริมคลองบ้านวังต้น ปัจจุบันนั้นได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครนายกนะครับ ภายในอุโบสถครับ ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรให้นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรครับ เห็นไหมครับวัดแห่งนี้นั้น มี background ที่เป็นทุ่งนาสีเขียวสวยงามมากแล้วก็มีต้นโพ อยู่ทั้ง4ทิศ มีรากโพนั้น ห่อหุ้มไม่ให้กำแพงวัด พังทลายลงมาครับเป็นวัด ที่ ร้างแล้วนะครับแต่มีความคลาสสิก น่าไปเที่ยวชมนะครับน่าไปถ่ายรูป แล้วก็ถ้าไปช่วงเย็นครับเพื่อนๆเราจะได้แสงอ่อนๆของพระอาทิตย์ ช่วงเวลา 17:30 น.ถึงเวลา 18:30 น.มีลมพัดเอื่อยๆจาก ทุ่งนาให้เรารู้สึกเย็นสบายแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากครับ เมื่อกราบขอพรหลวงพ่อโสธรเสร็จนะครับที่วัดที่3วัดป่ากระทุ่มครับผมจะนำเพื่อนๆไปที่ ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับวัดแห่งนี้สายมูพลาดไม่ได้ทีเดียวครับชื่อว่าวัด มณีวงศ์ครับ วัดมณีวงศ์นั้นมีประวัติยาวนานกว่า100 ปีนะครับ แล้วก็มีถ้ำพญานาคที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยครับเพื่อนๆเรียกว่าถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช เมื่อผมเดินเข้าไปต้องร้องว่าโอ้โหพญานาค เยอะจริงๆครับ นี่เพียงด้านหน้าเท่านั้นนะครับมีพญานาคสีทองเรียกว่า เป็นกษัตริย์ของพญานาคครับพอเข้ามาด้านในครับ มีทุกพญานาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปู่อือลือ ปู่ศรีสุทโธนาคราชย่ามณีจันทร์ พญาอนันตนาคราช แล้วก็ พญามุจลินโอ้มีหลายพญานาคมากครับเท่าที่ผมนึกออกนี่มีเท่านี้นะครับแต่ว่าภายในถ้ำนั้นมีเยอะกว่านี้มาก นักท่องเที่ยวก็เยอะด้วยนะครับวันที่ผมไปเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดยาว นี่ครับเดินเข้ามาในถ้ำมีพญานาคสีทองอยู่ด้านหน้าครับแล้วก็มีตรอกซอกซอยให้เดินไปครับ ภายในถ้ำนั้นติดแอร์นะครับไม่ต้องกลัวร้อน พญานาคเยอะมากครับเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของพญานาคเหมือนเราเข้าไปอยู่ในเมืองบาดาลจริงๆครับจะมองซ้ายก็พญานาคมองทางขวาก็พญานาคมองขึ้นด้านบนก็พญานาคหันหลังกลับไปก็เจอพญานาค ถ้าจิตไม่แข็งนี่ก็ เพื่อนผมที่ไปด้วยกันครับจิตไม่แข็งนี่ไม่กล้าเข้านะครับเขาบอกว่า เขากลัวครับ บางคนเขาก็กลัวพญานาคนะครับ เยอะแยะมากมายจริงครับเพื่อนๆสายมูเตลูวัดนี้ ถ้าไม่มาถือว่าพลาดนะครับ วัดมณีวงศ์นะครับ เปิดให้เข้าชมเวลา 7 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับ ถ้ำพญานาคเข้าชมฟรีนะครับ ไม่เสียค่าเข้าชม จบเรื่องของวัดมณีวงศ์ครับเพื่อนๆ เราจะไปต่อกันที่วัด ที่ 5 จะเป็นวัดอะไรนั้นตามผมมาเลยครับ เราเดินทางมาถึงวัดที่ 5 นะครับ วัดแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วัดสีชมพู หรือว่าวัดเขาทุเรียนครับ นี่ทางขึ้นอุโบสถ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหน้าครับ อุโบสถเป็นบันไดหน้าครับ ของบูชาก็เป็นสีชมพู พญานาคก็เป็นสีชมพูครับ ครับมี ให้ทำบุญด้วย บอกว่า เงินทองจะได้คล่องมือครับ ขจัดความขัดข้อง เงินทองได้คล่องตัวนะครับ เอาเงินใส่คล่องไป ตามประวัติเล่าว่าครับวัดแห่งนี้นั้น สร้างโดยชาวมอญแล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์โดยกลุ่มชนชาวลาวเวียงจันทร์ที่อพยพเข้ามาในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ จนมาปรากฏหลักฐานจดทะเบียนสร้างวัดเมื่อปีพศ 2330 ซึ่งมีอายุมากกว่า 200 กว่าปีแล้วนะครับสำหรับวัดเขาทุเรียนแห่งนี้ และผมไปสืบทราบมาว่านะครับที่เขาทาสีชมพูทั้งวัด ก็เนื่องจากว่าเป็นสีประจำพระองค์ของเสด็จพ่อร5นะครับ ตอนนี้นำเพื่อนๆเข้ามาที่อุโบสถของวัดเขาทุเรียนนะครับ ซึ่งประดิษฐาน องค์พระพุทธชินราชจำลอง แล้วก็มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่สวยงาม อยู่รอบๆครับ อีกความโดดเด่นของวัดเขาทุเรียนที่จะไม่กล่าวถึงไม่ได้ก็คือห้องน้ำติดแอร์ครับ และยังมีห้องน้ำเงิน ห้องน้ำทอง นี่แหละครับที่เป็นจุดเด่นของวัดเขาทุเรียนนะครับ ห้องน้ำเงิน ห้องน้ำทอง ห้องน้ำเพชรนะครับ สีชมพูด้วย ต่อไปวัดที่ 6 วัดสุดท้ายครับ นี่คือวัดคีรีวันครับเพื่อนๆ วัดแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่ตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ที่วัดคีรีวันนั้นมีปราสาทขอมขนาดใหญ่อยู่ด้วยนะครับ เป็นปราสาทขอมจำลองครับที่ประดิษฐานหลวงพ่อโพ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก อายุกว่าพันปีเลยนะครับ นอกจากนี้ครับสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือพระแก้วมรกตองค์จำลองครับ โดยเป็นเนื้อเรซินกว้าง 49 นิ้ว สูง 32 นิ้ว หนัก 1 ตัน มีเครื่องทรงครบทั้ง 3 ฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนนะครับ รวมถึงยังมีรูปปูนปั้นเทพต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีนพราหมณ์ และปราสาทขอม แบบทางภาคอีสานนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถนะครับ ยังมีรูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ รูปปั้นเศียรของพระพุทธรูป และพระเจ้าทันใจให้สักการะบูชาอีกด้วยครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือ 6 วัดสวยจังหวัดนครนายก ที่หัวใจมีตีน Ontheway นำมาเสนอเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชมกันในคลิปนี้นะครับ นครนายกยังมีอีกหลายวัดที่สวยๆ ที่ผมไม่ได้นำเสนอนะครับ หากเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วก็ประทับใจวัดไหนลองมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
นี่ก็คือพระอุโบสถ มีพญานาค
และยังสามารถติชม
ล้อมรอบทั้งสี่ทิศเลยนะครับ
หรือว่าแนะนำหรือว่าอยากไปเที่ยวที่ไหน แนะนำได้เลยนะครับ คลิปนี้จะต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้จบสุดท้ายที่วัดคีรีวัน 6 วัดสวยจังหวัดนครนายก ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชม สวัสดีครับ